วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเยี่ยมสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพิจิตรจำกัด ที่บ้านท่าตาเสือนะครับ ตำบลวัดขวางอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ บ้านพี่มณีปานเนตรนะครับ ไม่ทราบว่าจะอยู่บ้านหรือเปล่า นะครับ ไม่ได้นัดแนะกันไว้นะคุณ เฉลิมพระเกียรติรอสิบนะครับมาให้ บริการเซ็นถึงที่บ้านเลยนะครับสมาชิกจะได้ ไม่ต้องไป ทำเรื่องที่สหกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราไป เยี่ยมด้วยกันนะครับ พี่มณีครับ พี่วัชรีครับ
วัชรี
สมยศมาหาครับมาเยี่ยมครับ สวัสดีแม่
ยาวดีวัชรีอยู่บ้านโน้นบ้านใหม่โน้น
โอ้แล้วพี่มณี
มันนี่อยู่ มันนี่ มันนี่ เอาห้องน้ำ มันนี่ นี่ เมื่อกี้มันยังอยู่ในห้องอยู่เลยเดี๋ยว
บอกสมยศ
ไปถามไว้หลังใหม่ใช่ไหม
สมสมบอกสมยศมาหา
นั่นน่ะชลีหลังใหม่ที่มีกำแพงล้อมน่ะ
อ๋อครับไม่เป็นไรเดี๋ยวหาพี่มณีก่อน
โอ้ อ่าเนี่ย
อ่ะพี่มณีสวัสดีครับ สมยศมาหาพี่ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาบริการสมาชิก บ้านท่าตาเสือนะครับพี่มณีกับพี่วัชรีปานเนตรนะครับ มานำ แบบขอทุน เฉลิมพระเกียรตินะครับรอสิบอายุครบหกสิบห้ารอบที่หนึ่งนะครับ มาให้ท่านสมาชิกคือพี่มณี เซ็นถึงบ้านนะครับเวลา เงินออกนะครับ ก็ ครบรอบครบรอบวันเกิดนะครับก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการ โอนเงินเข้าบัญชีให้นะครับโดยที่สมาชิก ไม่ต้องไปทำเรื่องที่สหกรณ์ครับที่ผ่านมา ทางสหกรณ์แจ้งเป็นหนังสือมาแล้ว ไปรษณีย์ส่งถึงมั่งไม่ถึงมั่งนะครับบางทีสมาชิกไม่ได้รับ นะครับหรือกว่าจะมารู้อีกทีบางที เลยมาเป็นปีนะครับถึงมารับ ทางผมนายสมยศ กาญจนะกรรมการสหกรณ์ก็มาบริการ ถึงบ้านทุกบ้านนะครับ แล้ว แล้ว
บ้านคุณจรันไปได้ป่ะไปเปล่า
ก็ถ้าเขาอายุครบ ครบหกสิบห้าเจ็ดสิบอะไรเนี่ย
แปดสิบกว่าแล้ว
แปดสิบกว่าถ้ามีรายชื่อมาเดี๋ยวผมก็ไป
แล้วก็ไอ้คนของสมุนที่อยู่กันสองคนเขาปิดเงียบบ้าน
อันนี้แม่แม่ของพี่วัชรีเนาะ ครับอายุเท่าไรแม่
แปดสาม
แปดสิบสามนะครับพอดีผมไปเยี่ยมสมาชิกจะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะทำบันทึกตรงนี้ไว้ ครับเพื่อเผยแพร่ให้กับ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพิจิตรนะครับดูความเป็นอยู่ของสมาชิก นะครับ ก็อันนี้สบายนะครับครอบครัว ปาเนตรนะครับ ขายของมาตั้งไหนแต่ไรแล้วนะแม่เนาะ
ฮะ
ขายของมานานแล้วเนาะ
นานแล้วสามสิบปีแล้วมั้ง
เลี้ยงลูกเนี่ยเนาะ เลี้ยงลูกเรียนหนังสือเนี่ยเนาะแม่เนาะ
พ่อเสียตั้งแต่ปีอะไรเลยสามสิบอะไรนะ
สามสองหก
แม่ก็ไม่ไม่โรคภัยไข้เจ็บ
สี่สิบปีแล้วพอเสีย
เบาหวานความดันไม่มีนะแม่นะ
ไม่มี
แต่ลูกมีเพียบ
ถือว่าถือ ถือว่าโชคดี
ลูกมีเพียบ
พี่วัชรีบอกลูกมีเพียบเลยนะครับ พี่วัชรีก็ได้ อ่าน้องอะไรนะน้องชมพู่เนาะ
น้องนลิศลา
น้องชมเอ่อน้องนลิศลานะครับน้องชมพู่ขยันนะครับติดยายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> สอนพิเศษอีกวันนี้นะครับ
เขาเตรียมพร้อมที่เด็กที่จะขึ้นปหนึ่งไง
ครับอ๋อ
เขาสอนปหนึ่ง
ไม่ใช่สอนพิเศษโรงเรียนไหนเนี่ย
ของวัดขวาง
อ๋อของวัดขวางอย่างเดียว
จ้า ที่อื่นอยากมาเรียนเขาก็มากันทีนี้เด็กเขาส่วนใหญ่ก็จะไปหาพ่อหาแม่อะไรกันไม่รวมกันไง
อ๋อ
ไปกรุงเทพมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ
ไอไอตรงนี้เขียนยังไงเนี่ยตำแหน่งหรือตำบลที่อยู่เนี่ย
อะไรครับ
เนี่ย
เดี๋ยวดู
ตำบลที่อยู่
จะเขียนบ้านเลขที่ไง
เอามาใกล้ๆเลย
บ้านเลขที่พี่นั่นแหละ
อ๋อ
เอ้ยต้องลง มันสูง
บ้านเลขที่พี่นั่นแหละครับ
ทำบันได
อืมเงาอะไร
คู่สามีภรรยาคู่นี้ก็นิสัยดีมาตั้งไหนแต่ไรนะครับเป็นคนสุภาพ นะครับ
สอนปหนึ่งมาตลอดลูกสาวก็ให้สอนปหนึ่งต่อบอกเออ
อยู่
ถ่ายทอดทั้ง
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกไง
สอนปหนึ่งตลอดไม่เคยขึ้นได้เลยอยู่วัดขวางก็
น้องชมพู่ไปเจอทิ้งเลงก็อัธยาศัยดีเหมือนพ่อแม่นี่แหละยิ้มแย้ม เหมือนกันเลย
บอกสอนไปเถอะปหนึ่งอะมันไม่นั่นมัน
เอาถ่ายถ่ายแม่ไป
เด็กอ่านได้แล้วก็ภูมิใจ
ถ่ายไม่ไป
พอดีเมื่อกี้ผมไปงานบวช
ถ่ายหน้าเหรอ
เออถ่ายถ่าย
แม่ผมไปงานบวชไอ้ครูครูฉวน
จ้ะ
ลูกครูฉวนนะนะ ไปงานบวชเข้ามา
เออวันนี้ก็ไปอ่ะแล้วชมพู่ก็ไป
พอดีผมไปนั่งกินไอ้ข้าวอยู่ ที่ใต้ต้นไม้น่ะที่เขาเลี้ยงกันนะนะ
จ้ะ
นั่งอยู่กับพวกรองประจักษ์พวกฝอสยัน แล้วก็เลยเดี๋ยว
อ๋อผมกลับมาก่อน
ฮะ
<laughs> ผมไปกับเช้ากลับก่อน
อ๋อพี่ไปจะทำมาแล้วไง เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะเดี๋ยวจะไปงาน บ้านอาจารย์ประสิทธิ์ที่เสียชีวิตนะนะ
อ๋อ
อ๋อ
นำครับนำเอกสาร
โพทะเลเหรอ
ครับ
เลยคือยิ้มแย้ม
นำเอกสาร ที่เขาทำฌาปนกิจอะใช้หลักฐานอะไรบ้างเอาไป บริการแฟนเขา
อ๋อ
เพราะดูแล้วลูกเขาอะไรเขาก็จะ ความรับรู้อะไรอาจจะยังไม่ไม่คล่องตัวนะ
จ้ะ
ก็เลยเราก็พิมพ์เลยว่าเอาอะไรมั่งอะไรมั่งเอาไปให้เมียเขาให้ให้เมียอาจารย์ประสิทธิ์
ดีครับบริการ
ครับ
สไลด์สไลด์โพสิต
แปดสิบกว่าแล้วมั้งแต่แปด
เออ คล้ายๆจะรุ่นเดียวกันมาก็วิทย์อะเคยมา
ครับ ครับ
เขาเรียกไอ้กันอยู่อ่ะ
เออเป็นเพื่อนกัน
นั่นแหละ แปดรู้สึกจะแปดสิบเอ็ดหรืออะไรเนี่ยนะที่เคยถาม
เรียกไอ้
ไม่ใช่ไม่เอาหรอก
วิทย์เสียตั้งแต่สี่สิบสาม
ยังยัง
ครับ
เหลืออีกสองสองเดือน